สวัสดีค่ะ ก็กลับมาพ้อกับข่าวพยากรณ์อากาศ
อากาศจากศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนนะครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมผู้ฟังแฟนๆรายการที่เคารพรักทุกๆท่านนะครับที่กำลังให้เกียรติรับชมรายการของเฮาอยู่นะครับมื้อนี้พอกันก็เป็นตอนเช้าของวันศุกร์ที่ ยี่สิบสอง ตุลาคม สองพันสิบสี่ นะครับหลายพื้นที่นะครับตั้งแต่เช้ามืดเป็นต้นมานี่ก็มีฝนตกลงมานะครับก็ถือว่าเป็นฝนล่างค้างประทีปนะครับหลังจากคืนที่ผ่านมานี่ก็มีฝนมีงานลอยขอไปครับมีงานออกพรรษานะครับแล้วก็มีการจุดเทียนจุดโคมนะครับหลายพื้นที่นะครับช่วงนี้นะครับก็มีอากาศที่สิเริ่มเปลี่ยนนะครับฝนที่ตกมาเป็นฝนที่มาจากลมหนาวที่ไหลเข้ามานะครับแต่ว่าจังใดก็ตามนะครับต้องคอยติดตามการประกาศเปลี่ยนฤดูจากกรมอุตุนิยมวิทยากันคิดว่าอีกบ่โดนนะครับทางกรมก็สิได้แจ้งและก็ประกาศให้พี่น้องได้รับรู้รับทราบกันนะครับสำหรับพยากรณ์อากาศมื้อนี้นะครับเข้ามาติดตามว่าฝนยังคงจะตกอยู่บ่มื้อนี้นะครับมื้ออื่นลมสิแห้งบ่นะครับอากาศสิหนาวบ่นะครับมาเบิ่งข้อมูลจากกรมอุตุนิยมวิทยานะครับ จากแผนที่ความกดอากาศผิวพื้นจะเห็นว่าแนวความกดอากาศสูงนะครับที่เห็นอยู่เป็นเส้นที่ที่สีฟ้านะครับสีน้ำเงินนะครับขยับเลื่อนลงมาใกล้นะครับใกล้ๆนะครับภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนของเฮาแต่จังใดก็ตามนะครับมื้อนี้ณเวลานี้นะครับบริเวณความกดอากาศสูงที่แผ่ลงมาได้ปกคลุมภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนแล้วนะครับและก็ช่วงนี้นะครับแนวของลมที่พัดเข้ามาเป็นลมทางด้านตะวันออกตะวันออกเฉียงใต้นะครับเพราะว่าความกดอากาศสูงแผ่ลงทะเลน้ำนะครับเฮ็ดให้ความชื้นเฮ็ดให้ฝนตกนะครับจะได้ก็ตามนะครับมาเบิ่งภาพดาวเทียมนะครับจะเห็นว่ากลุ่มฝนที่เกิดขึ้นยังคงหลงเหลืออยู่จากเช้ามืดเป็นต้นมานะครับมื้อนี้คาดว่าฝนที่ตกจะอยู่ทางด้านตะวันตกนะครับโดยเฉพาะทางจังหวัดเลยนะครับซีกตะวันตกของจังหวัดขอนแก่นและก็จังหวัดชัยภูมิไล่ลงมานะครับเป็นแนวทางนี้นะครับที่ยังคงมีโอกาสที่ฝนตกอยู่ในในมื้อนี้นะครับ มาเบิ่งภาพเรดาร์นะครับเรดาร์กลุ่มฝนที่เกิดขึ้นนะครับค่อยๆลดลงไปนะครับหลังจากนั้นจะเป็นเมฆที่ปกคลุมอยู่นะครับเฮ็ดให้มื้อนี้นะครับหลายพื้นที่อุณหภูมิจะบ่สูงนะครับทางด้านตะวันออกและตอนบนแต่ทางตอนล่างๆและกระดานตะวันตกอุณหภูมิจะสูงและก็ยังคงมีฝนลงเหลืออยู่นะครับมาเบิ่งเรดาร์ของสกลนครนะครับกับบ่ได้แตกต่างกันนะครับกลุ่มฝนที่เกิดขึ้นก็เป็นกลุ่มน้อยๆนะครับ ที่เห็นจากเรดาร์ของขอนแก่นเมื่อสักครู่นี้นะครับเดี๋ยวขยับไปที่ภาพร่วมกันนะครับภาพร่วมมื้อนี้นะครับไปจนถึงมื้ออื่นคาดว่าจะยังคงมีฝนหรือฝนฟ้าคะนองเกิดขึ้นได้ร้อยละสี่สิบของพื้นที่บ่เกินนี้นะครับส่วนมากกับบริเวณทางด้านตะวันตกนะครับโดยเฉพาะจังหวัดเลยนะครับชัยภูมิขอนแก่นซีกตะวันตกทางชุมแพ ทางชิดติดกับเพชรบูรณ์นะครับจังหวัดขอนแก่นหนองบัวลำภูนะครับอุดรธานีตรงที่เป็นภูเขาเป็นส่วนใหญ่นะครับและก็จังหวัดมหาสารคามตอนล่างๆนะครับอุณหภูมิสูงสุดก็อยู่ที่ประมาณ สามสิบถึงสามสิบสี่ องศาเซลเซียสนะครับต่ำสุดก็อยู่ที่ สิบเก้าถึงยี่สิบสอง องศาเซลเซียสโดยอุณหภูมิต่ำสุดมื้อนี้นะครับหลายพื้นที่อุณหภูมิจะลดลงในช่วงกลางคืนเพราะว่าลมหนาวหรือว่ามวลบริเวณความกดอากาศสูงที่แผ่เข้ามานะครับโดยเฉพาะจากทางด้านตะวันออกไม่ว่าจะเป็นทางนครพนมนะครับและก็สกลนครขึ้นไปทางบึงกาฬนะครับอุณหภูมิจะลดลงนะครับมาเบิ่ง ในภาพรวมที่บอกไปเมื่อสักครู่นี้แล้วเพราะฉะนั้นพี่น้องประชาชนต้องเตรียมนะครับนอนมื้อนี้นะครับต้องนอนห่มผ้าเพราะว่าดึกๆเช้าๆมาอากาศสิหนาวลมสิแห้งนะครับก็ขอให้ดูแลสุขภาพให้ดีนะครับสำหรับหลายพื้นที่ที่น้ำยังท่วมขังอยู่ก็เอาใจซอยนะครับก็ให้ต่อสู้แล้วก็ดูแลสุขภาพให้ดีเพื่อที่จะรับลมหนาวต่อไปนะครับจึงได้ก็ต้องคอยติดตามนะครับประกาศเปลี่ยนฤดูจากกรมอุตุนิยมวิทยาเดี๋ยวทางศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนจะได้นำมาแจ้งให้พี่น้องได้รับรู้รับทราบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับมื้อนี้มีเพียงแค่นี้ก่อนพ้อกันใหม่ช่วงบ่ายเดี๋ยวเราจะมาอัปเดตข่าวสารการเคลื่อนที่เคลื่อนโตของมวลอากาศเย็นที่แผ่ลงมากันอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับมื้อนี้สวัสดีครับ
กรมอุตุนิยมวิทยาได้พัฒนาและเพิ่มประสิทธิภาพการปฏิบัติงาน เพื่อให้บริการในรูปแบบดิจิทัล เพิ่มขีดความสามารถในการตรวจเฝ้าระวังพยากรณ์อากาศ แจ้งเตือนภัยธรรมชาติล่วงหน้าได้อย่างแม่นยำ
อุตุนิยมวิทยายุคใหม่ แจ้งข่าวฉับไว ใส่ใจปวงชน